ในสัปดาห์นี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งเกือบทั่วทุกภาค โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 20-24 สิงหาคมนี้ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มให้ระวังเป็นพิเศษ ทำให้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงในพื้นที่ 20 จังหวัด นายบุญสมชนพิทักษ์วงศ์โฆษกสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.กล่าวว่ากอนช.จะพิจารณาแนวทางการแจ้งเตือนล่วงหน้าถึงระดับจังหวัดผ่านคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเพื่อให้หน่วยงานในพื้นที่วางแผนรับมือได้ทันสถานการณ์และแจ้งเตือนประชาชนทราบล่วงหน้าขณะเดียวกันยังต้องเฝ้าระวังแหล่งน้ำและอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีระดับน้ำสูงเกินเกณฑ์เก็บกักน้ำสูงสุด 10 แห่งรวมถึงอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กและขนาดกลางที่มีปริมาณน้ำมากกว่า80%และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจนเสี่ยงน้ำล้นกระทบพื้นที่บริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศ
แล้วก็มีการแจ้งเตือนในระดับพื้นที่เลยนะครับเฝ้าระวังสำหรับเขื่อนขนาดใหญ่ต่างๆปัจจุบันเราพบว่ามีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่เกินเกณฑ์ควบคุมเรามีการแจ้งเตือนไปทุกหน่วยงานให้เตรียมการหรือให้ปฏิบัติการที่จะระบายน้ำเพื่อปรับลดปริมาณน้ำที่อยู่ในเขื่อนต่างๆเหล่านั้นการเพิ่มการระบายในช่วงนี้จะต้องคำนึงถึงพื้นที่ท้ายน้ำด้วยนะครับการเพิ่มการระบายครั้งเดียวทีเดียวเพื่อลดระดับน้ำนี่คงทำไม่ได้เราต้องมีการติดตามสถานการณ์ด้วยว่าท้ายน้ำเนี่ยมันล้นตลิ่งมันท่วมไหมต้องไม่ให้กระทบกับประชาชนที่อยู่ท้ายน้ำด้วย
ด้านนายทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทานได้กำชับโครงการชลประทานและสำนักเครื่องจักรในพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศเพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฝนอย่างใกล้ชิดรวมทั้งบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำตามเกณฑ์ที่กำหนดตามแผนและพิจารณาปรับการระบายน้ำให้เหมาะสมกับสถานการณ์โดยไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายน้ำพร้อมแจ้งเตือนประชาชนก่อนการระบายน้ำเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นขณะที่การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจากพายุมู่หลานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาตรการให้ความช่วยเหลือเช่นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ให้เกษตรกรที่เป็นลูกค้าธกส.ผ่อนผันการชำระหนี้ออกไปไม่เกิน 12 เดือนโดยไม่คิดดอกเบี้ยปรับและสนับสนุนสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและค่าใช้จ่ายจำเป็นฉุกเฉินเช่นค่าอุปโภคและบริโภคที่จำเป็นโดยไม่คิดดอกเบี้ยระยะเวลา 6 เดือนวงเงินรายละไม่เกิน 50,000 บาทรวมทั้งสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อเป็นค่าซ่อมแซมบ้านเรือนและทรัพย์สินค่าซ่อมแซมเครื่องมือและอุปกรณ์การเกษตรที่ได้รับความเสียหายค่าใช้จ่ายในการทำการเกษตรรอบใหม่วงเงินรายละไม่เกิน 500,000 บาทเช่นเดียวกับธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.จัดทำมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติปี 2565 ทั้งการลดเงินงวด ลดอัตราดอกเบี้ย ให้กู้เพิ่มหรือกู้ใหม่ ประนอมหนี้ และพิจารณาสินไหมเร่งด่วน ทั้งนี้ลูกค้าที่ประสงค์ขอรับบริการ ติดต่อได้ที่ธอส.ทุกสาขา ตั้งแต่บัดนี้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้ ผลิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน